สาม เทคนิคฝึกหน้าแขนให้โดน สวัสดีครับเทอร์โบจาก Fit or Fat นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอน สาม เทคนิคฝึกหน้าแขนให้โดนนะครับ ด้วยท่า one arm dumbbell curl ท่านี้นะครับสามารถใช้ขวดน้ำเล่นที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะใช้ดัมเบลเล่นที่ยิมก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเชิดอกตัวตรง ขั้นตอนที่สองล็อกหัวไหล่ล็อกข้อศอก ขั้นตอนที่สามเถิบหัวไหล่เถิบข้อศอกมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ แบบนี้แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ข้อผิดพลาดที่เราเห็นบ่อยๆนะก็คือเถิบหัวไหล่เออเถิบข้อศอกมาด้านหลัง เพราะว่าใช้น้ำหนักที่มากเกินไปแล้วก็เหวี่ยงแล้วก็โยกเล่นแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่เอานะไม่โอเค เราควรจะล็อกหัวไหล่ล็อกข้อศอกให้นิ่งๆนะครับเถิบข้อศอกมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ บีบดัมเบลกำดัมเบลแน่นๆนะครับ แล้วก็ curl ขึ้นมา ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับฮึบยกขึ้นมานะครับ จะไม่งัด จะไม่เหวี่ยง จะไม่โยกเด็ดขาดนะครับ น้ำหนักที่เลือกใช้นะควรเป็นน้ำหนักที่เล่นได้ประมาณ สิบสอง ครั้งแล้วหมดแรงพอดีนะครับ โดยที่ฟอร์มไม่เสีย ดูจากด้านข้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านี้นะครับเราก็จะฝึกประมาณ หกถึงสิบสอง ครั้งนะครับ สี่ เซตนั่นเองนะครับ ดูนะ แล้วก็ฝึกทีละข้างนะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำท่านี้นะครับ จะได้โฟกัสได้ทีละข้าง ไม่งั้นบางทีสองข้างเราแรงไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะแบบเฮ้ยพัวมัวแต่พะวงอีกข้างหนึ่งอยู่นั่นแหละ อีกข้างหนึ่งก็แบบไม่ได้เต็มที่สักทีนะครับ แล้วก็อีกอย่างคุมฟอร์มยากด้วยนะครับ แนะนำให้ลองฝึกทีละข้างดูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวตรงๆไม่โยกนะครับ ค่อยๆใช้หน้าแขน ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านนะครับ ผู้หญิงคุณผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้แล้วแต่นะครับ เราอาจใช้ขวดน้ำน้ำแต่ละแบบแต่ละขวดก็หนักไม่เท่ากันถูกไหมครับ เวลาเราใส่น้ำเนี่ยเราก็ลองเลือกเอาดูน้ำหนักที่แบบเราโอเคนะครับ แบบนี้เลยดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไม่เหวี่ยงไม่โยกไม่งัดเด็ดขาดนะครับ นี่แหละครับเป็นท่าฝึกหน้าแขนที่ง่ายมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ ลองทำตามกันดูครับ
She do, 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 she do.